เฮ้ย เอ้า โดน
Supplies.
เอ้ยอย่า ตายสองเลย เมื่อกี้เราตายไว เพื่อนขอปืนหน่อยฮัลโหลขอปืนหน่อย ผมบ่มีปืนเด้เนี่ย โอ้ โอ้เพื่อนปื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 น ว้าย
นำโลด เดี๋ยวหารถให้ ขอสโคปหน่อย อยากได้ความชัดเจน
ขอปืนหน่อย อยากมีปืนชัดเจน ชิบหายละ เอ้า ไหนวะ
Watch out!
โอเค ตาย คนหนึ่งอยู่ไหนวะ
Watch out!
เหลือสองคนวะ มาละ ข้างหน้าเรานะ
เออเอ๊ะเดี๋ยวเห็นไหมโฟเคนะผม เห็นไหมเนี่ย
จังหวะมันยิงกันนะ
เดี๋ยวแค่ตัวเดียวนะฮะ
เลือดมันต้องเจ็บมากนะ
ตัวเดียวตัวเดียว ใช่ไม่ไอโฟคืนนะมันไม่เจ็บเลยนะ
มันมีครบเลย
นี่ไง ตัวเดียวตัวเดียวนั่นแหละมาดูมาเก็บสี่ดูนะสาม ไปตัวหนึ่ง นี่สี่ ไอโฟเคเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาไอ้เกียร์กูไม่กล้าวัดละ โหดไปละตีเดียว มันมีอยู่สองคนนะไอ้สองคนไม่ต้องทำไอ้คนหนึ่งไม่ต้องทำอะไรมายิงคนเดียวอะดู
เอาเรื่อง เออ
ลองเจรจากับมันดูดีไหมวะ
แล้วมันมาแค่สองคนนะคิดว่านะลงมาแค่สองคน
ใช่ใช่ผมเปิดไมค์ออแล้วฮัลโหลเพื่อนได้ยินไหมโฟเค
<laughs>
สวัสดีครับ
มันอยู่ไกลกันนะ
เราเจรจากันได้นะ
<laughs> เจรจา
ได้ยินอยู่เดี๋ยวเราพักก่อน
เราไม่มี
Watch out! Out!
เราไม่มีอะไรเจรจาเขา
เนี่ย
เราจะเอาอะไรไปเจรจา
ถ้าเดี๋ยวนะ
Watch out! Watch out!
น่ะ ยังได้ยินอยู่นะนะห้าสิบเมตรอะร้อยเมตรได้ยินถึงร้อยเมตรนะไอออ
เออ แต่เขาคงไม่ได้เปิดไมค์
เนี่ย
Marked a location.
อ่ะ
สามสิบเมตรเองมันได้ยิน
อุ้ยว่าจะยิงเมื่อกี้ มันวิ่งเข้ามาละ
พอเหรอเหรอ
มันมันมาแล้วมันมาแล้ว
เย็น จะได้เพื่อน
ลูกซองนะมันเล่นลูกซองนะ
จะได้ฮัลโหล สองหนึ่งสอง
มันมาละ มันเล่นลูกซอง
มันไม่เจรจาวะ
ที่หลังก็ดันมา ยิงแรงไหม
เฮ้ยไม่น็อกเชีย โอเค
โอ้ยติดใคร
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
<laughs>